ห้างหุ้นส่วนจำกัดกับบริษัทจำกัดเนี่ยมันต่างกันยังไง
บริษัทจำกัดเนี่ยผู้เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาก็คือเรียกว่าผู้ถือหุ้นความรับผิดของผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาจะรับผิดแค่เฉพาะเงินที่เขาลงทุนในหุ้นห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะมีหุ้นส่วนอยู่2ประเภท1ก็คือหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดกับประเภทไม่จำกัดความรับผิดหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยลง100แต่หนี้ของห้างมี 1,000 คุณก็ต้องรับผิดร่วมกับห้างเนี่ยในจำนวนนี้ 1,000
ภาษีแล้วพี่มันต่างกันไหม
ผู้ถือหุ้นเนี่ยรายได้ที่เขาจะได้รับจากการลงทุนเนี่ยหลักๆมันก็คือเงินปันผลห้างหุ้นส่วนเนี่ยไอ้กำไรตรงเนี้ยที่ไปแบ่งเนี่ยหุ้นส่วนเนี่ยจะต้องเอามาคำนวณตามภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือ 5-35%
เวลาห้างหุ้นส่วนมันเข้าไปทำธุรกิจสู้กับบริษัทจำกัดอะไรมันดูมี power มันดูอะไรมากกว่ากัน
บริษัทจำกัดเนี่ยดูมี power มากกว่า
ทำไมหลายธุรกิจห้างเนี่ยเขาถึงต้องมาเริ่มเปลี่ยนเป็นบจก.กันมากขึ้นนะพี่จุดตัดไหนที่ทำให้พวกเขาควรที่จะเริ่มเปลี่ยนเป็นบริษัทจำกัดได้แหละ สวัสดีครับพี่โป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเค
อ่ะ
มา
ทำงานด้วยกันเยอะ
ใช่
เพิ่งมาได้คุยกันจริง
ใช่
นี่เอาจริงเราเฟลกันมากี่รอบนะที่นัดเจอกัน
ก็นัดกันหลายรอบเลื่อนโควิดบ้างป่วยบ้างติดงานด่วนกันบ้างก็นะแต่วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมาได้มาเจอกันแล้ว
2-3 รอบ มาเจอกันแล้วดีแล้ว จริงๆวันนี้เรามาคุยเรื่องนึงเรื่องของ ลูกค้าหลายๆคนที่ณ จังหวะเนี้ยจากผู้ประกอบเขาทำเรื่องห้างหุ้นส่วนจำกัดมา
สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่เขา
รุ่นแม่มาแล้วก็มาวิ่งจนถึงว่าลูกๆหลานเริ่มเข้ามาทำกันแล้วมันเลยเกิดเป็นคำถามที่เป็นหัวข้อคุยวันนี้พี่ว่า ห้างหุ้นส่วนจำกัดกับบริษัทจำกัดเนี่ยมันต่างกันยังไงดีเสียเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันเรื่องนี้หลักๆแล้วก็มาลงเคสกันแต่ก่อนที่มาคุยเรื่องนี้
โอเค
ขอให้พี่ปู้ แนะ <coughs> นำตัวเองนิดนึงนะเผื่อบางคนเขาอาจจะยังไม่รู้จักพี่ปู้คือใครทำอะไรแล้วทำไมมาถึงทำเรื่องนี้ได้
โอเค
รบกวนแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับก็ชื่อปู้นะครับชื่อจริงธนิรัตน์เหลืองถาวรพจน์นะครับปัจจุบันนี้ก็เป็น Managing Partner ของบริษัท Sincere ที่ปรึกษากฎหมายและภาษีอากรจำกัดนะครับบริษัทของเราเนี่ยก็ดูในเรื่องของที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาภาษีแล้วก็งานด้านทนายความรวมถึงการให้บริการด้าน corporate การจดทะเบียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าการขอใบอนุญาตกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมอย. การขอประทานบัตรหรืออะไรพวกนี้ครับก็เราก็ค่อนข้างที่จะเป็น full service ทางด้านกฎหมายและภาษีนะครับ
เริ่มต้นจากทนายความ
ใช่
มากฎหมายมาภาษีโครงสร้างอะไรต่างๆ
ใช่ ใช่
ก็ไหลมาเรื่อยๆ
ใช่
ก็เลยวิ่งมาแตะในเรื่องของบริษัทนี่แหละ
จริงๆต้องบอกว่าเรื่องบริษัทเนี่ยคือเราทำมาตั้งแต่ต้นก็คือว่าพอเราเรียนจบป.โท แล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าสู่ law firm ก็ได้จับในเรื่องของกฎหมายธุรกิจ
อืม
มันก็จะเกี่ยวข้องกับพวก กฎหมายบริษัทจำกัดห้างหุ้นส่วนอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็
อืมอืม
กฎหมายเหล่านี้มันก็เป็นพื้นฐานที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยได้ต่อยอดและพัฒนาตัวเองไปในด้านของกฎหมายภาษีอากร
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการ ดีลทางธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นดีล M&A ดีลซื้อขายกิจการ <coughs> ดีล Joint Venture หรือ Consortium อะไรลักษณะทำนองนี้ครับ
เรามาเริ่มที่ประเด็นแรกก่อนพี่ คือจริงๆเป็นคำถามที่ลูกค้าหลายคนก็ถามว่าบริษัทจำกัด กับห้างหุ้นส่วนเนาะขอเริ่มที่หจกก่อนผมจะเรียกเป็นห้างหุ้นส่วนหรือหจก บริษัทจำกัดกับหจกเนี่ย มันต่างกันยังไงบ้างรบกวนแยกให้หน่อยว่าแบบมันมีความแตกต่างกันในเชิงไหนบ้างครับ
ห้างหุ้นส่วนจำกัดกับบริษัทจำกัดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีสถานะเป็นนิติบุคคลเหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าผมเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยที่ทางรุ่นคุณพ่อคุณแม่หรือรุ่นปู่ย่าตายายของเราเนี่ยตั้งเป็นหจกมากกว่าเนี่ยก็เนื่องจากว่าความง่ายในการก่อตั้งสมัยก่อนเนี่ยการตั้งบริษัทจำกัดเนี่ยมันจะต้องใช้ผู้ร่วมก่อการเนี่ยทั้งหมด7คน เข้ามาเป็นผู้ถือหุ้นร่วมกันก่อตั้งบริษัทขึ้นมาซึ่งสมัยนั้นเนี่ยการจะรวมคนให้ได้มากขนาดนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากแล้วก็ธุรกิจครอบครัวส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเริ่มต้นกันแค่1หรือ2คนเท่านั้นก็เลยเริ่มต้นเป็น ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนาะ
ห้าง
ทีนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยปัจจุบันเนี้ยกฎหมายก็มีการแก้ไขละพอหลังจาก7คนก็เหลือ3คนณปัจจุบันเนี้ยปี2568เนี่ยก็เหลืออยู่2คน นะครับในการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทจำกัดถามว่าความแตกต่างของบริษัทจำกัดกับห้างหุ้นส่วนเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนนะครับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนบริษัทจำกัดเนี่ย ผู้เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาก็คือเรียกว่าผู้ถือหุ้น
อืม
นะครับจ่ายเงินชำระค่าหุ้นลงไป
ใช่
นะครับเป็นเงินลงทุนเริ่มต้นให้กับทางบริษัท
อืม
แต่ในส่วนของห้างหุ้นส่วนเนี่ยจะมีหุ้นส่วนอยู่2ประเภทหนึ่งก็คือหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดกับประเภทไม่จำกัดความรับผิดหมายความว่าไงหมายความว่าหุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดเนี่ยไม่ว่าห้างเนี่ยจะมีหนี้ มากน้อยเท่าไหร่ก็จะจำกัดแค่เพียงเงินที่ตัวเองลงทุนเท่านั้น
อืม
แต่หุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยคือ เจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่สนใจว่าหนี้คุณจะมีอยู่เท่าไหร่แต่หุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยจะต้องร่วมกันรับผิดกับตัวห้าง
อืม
ความแตกต่างตรงเนี้ย มันก็ทำให้คนในยุคปัจจุบันเนี่ยเลือกที่จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าจะเลือกการลงทุนแบบไหน
อันนี้คือในเชิงของความรับผิดใช่ไหมพี่ในเชิงแบบกฎหมายหลักๆเลย
ใช่ ใช่
แต่จริงๆอ่ะก็เคยมีคนมาถามว่าเอ้ยแบบนี้แล้วหุ้นส่วนมันจะไปโดนฟ้องเอาตอนไหน อะไรเงี้ยอยากรู้เหมือนกันมันจะไปโดนฟ้องได้เหรอพี่
หุ้นส่วนในหจก
ใช่หจก
จริงๆเวลาที่เราฟ้องเนี่ยคือเราจะต้องฟ้องตัวห้างเป็นจำเลยที่1แล้วก็ฟ้องหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยเป็นจำเลยที่2
ครับ อืม
หลักการก็คือจะให้จำเลยที่1กับจำเลยที่2เนี่ยร่วมกันรับผิด
อ๋อโอเค แล้วถ้าย้อนกลับไปที่ <coughs> บริษัทจำกัดเนาะบริษัทจำกัดก็คือโดนฟ้องได้เหมือนกันแหละทั่วไป
บริษัทจำกัดก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็คือทางโจทก์เนี่ยจะฟ้องไปที่ตัวบริษัทจำกัดซึ่งมีสถานะเป็นนิติบุคคลอยู่แล้วนะครับและในบางกรณีเนี่ยอาจจะมีการฟ้องไปถึงกรรมการ ซึ่งกรรมการเหล่านี้มันก็ต้องดูว่าเขาเนี่ยกระทำการละเมิดจงใจหรือ
โอเค
ทำอะไรที่มันเป็นการแสดงเจตนาว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียหายหรือเปล่า
พูดง่ายๆคือทั้งห้างกับทั้งบริษัทจำกัดในความเป็นจริงก็คือโดนฟ้องด้วยเหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่ถ้าในเชิงของคนรับผิดไอ้หุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยมัน
ต้องมารับผิดร่วมกับห้างเสมอ
และมันไม่จำกัด
ใช่
ก็คือง่ายๆคือเรามีทรัพย์สินอะไรส่วนตัวของเราที่ไม่เกี่ยวกับห้างเนี่ยนะมันก็จะโดนไหลเข้ามาฝั่งเราด้วย
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ๋อโอเค
โอเค คือประเด็นที่เต็มบอกว่าทรัพย์สินอะไรที่เป็นของหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยจะโดนบังคับชำระหนี้ไปด้วยถูกไหม
อืม
ทีเนี้ยเราอาจจะต้องกลับมาขยายความแบบนี้ว่าความรับผิดของผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาจะรับผิดแค่เฉพาะเงินที่เขาลงทุนในหุ้น
อืม
สมมุติถ้าเกิดเขาลงทุนไป100เขาก็รับผิดแค่ 100เขาลงทุนไป100แต่ว่าเขาชำระค่าหุ้นเพียง50เขาก็ต้องรับผิดเพิ่มอีกแค่50แต่ไม่เกิน100แต่ในทางกลับกันสมมติถ้าเป็นห้างหุ้นส่วน
ใช่
ประเภทไม่จำกัดความรับผิดอันนี้ก็ตรงไปตรงมาคล้ายๆกับผู้ถือหุ้นลง100ก็รับผิดแค่100แต่ถ้าเกิดหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยลง100แต่หนี้ของห้างมี 1,000 คุณก็ต้องรับผิดร่วมกับห้างเนี่ยในจำนวนนี้ 1,000เวลาที่
อืม อืม
สมมุติว่าเราแพ้คดีเนาะแล้วถูกบังคับตามคำพิพากษาให้ลูกหนี้ชำระหนี้เนี่ยแล้วลูกหนี้ไม่ได้ชำระหนี้เจ้าหนี้เนี่ยเขาก็จะตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อสืบทรัพย์แล้วก็ยึดอายัดทรัพย์สินขายทอดตลาด ทรัพย์สินที่จะถูกยึดและขายทอดตลาดเนี่ยก็คือมีทรัพย์สินของห้าง กับ2คือทรัพย์สินของหุ้นส่วนผู้จัดการ
อืม
คำว่าทรัพย์สินของหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่ามันเป็นทรัพย์สินของห้างมันอาจจะเป็นทรัพย์สินส่วนตัวเป็นแบบบ้านที่คุณใช้อยู่อาศัยส่วนตัวที่ดินที่คุณเก็บไว้ลงทุนในต่างจังหวัดเงินลงทุนอะไรแบบเนี้ยถ้าเขาสืบทรัพย์เจอเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยึดอายัดตรงส่วนเนี้ยแล้วก็ขายทอดตลาด
อืม คือสงสัยคำว่าสืบทรัพย์เหมือนกันนะเขาสืบกันยังไง
วิธีการสืบทรัพย์เนี่ย สมัยก่อนก็คือจะถือเอาคำพิพากษามาแล้วก็หมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีมาแล้วก็ไปติดต่อกับสถาบันการเงินไปติดต่อกับสำนักงานที่ดินหรือขนส่งเพื่อขอดูว่าไอ้ลูกหนี้รายเนี้ย มีบัญชีเงินฝากกับธนาคารนี้ไหมมีที่ดิน
อืม
อยู่ในเขตที่ดินตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยมีรถยนต์อยู่ตรงไหนบ้างอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ก็คือทรัพย์สินหลักๆที่เขาจะสืบกัน
อืม ครับ
แต่ด้วยปัจจุบันเนี้ยมันมีเรื่องของกฎหมาย PDPA เข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การสืบทรัพย์เนี่ยยากขึ้น
อืม
ซึ่ง ถามว่ามันยังทำได้อยู่ไหมมันก็ทำได้แหละแต่ว่ามันก็อาจจะทำให้ยากขึ้นนิดนึงคือเราก็ต้องไปอธิบายให้กับทางเจ้าหน้าที่หรือทางหน่วยงานเขาเข้าใจว่าเรามาทำแบบเนี้ยเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทางภาครัฐก็จะแต่งตั้งคนหนึ่งเข้ามาแล้วคนนั้นน่ะก็จะไปเขาเรียกว่าเป็นคนประสานงานกับพวกสถาบันการเงินกับ
ใช่
ที่ต่างๆที่เรามีทรัพย์สินอยู่
ใช่
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วอะตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเขาก็จะไปสืบด้วยตัวเองก่อนแหละแล้วก็ค่อยไปตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี
โอเค อืมโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยห้างหุ้นส่วนผู้จัดการมันก็มีความเสี่ยงตรงนี้ในเชิงของความรับผิดอันนี้ในเชิงกฎหมาย
ถูก ถูกถูก ถูก
แล้วเรื่องภาษีแล้วพี่มันต่างกันไหม
ภาษีเนี่ยเราต้องแยกออกมาเป็น2 layer เนาะ layer แรกก็คือในเรื่องของนิติบุคคล
โอเค
ก็คือบริษัทจำกัดกับห้างหุ้นส่วนเนี่ยเขาเป็นนิติบุคคลเหมือนกันเขาเสียภาษีเหมือนกันก็คือ 20% เหมือนกัน
เป็นภาษีนิติบุคคล
ภาษีเงินได้นิติบุคคลเสียภาษี
โอเค
20% เหมือนกัน ทุกอย่าง หน้าที่และความรับผิดต่างๆ ก็คือทำเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย
ทีนี้มันจะมีปัญหาต่อมาคือใน layer ที่ 2 ก็คือในเรื่องของผู้ถือหุ้นหรือหุ้นส่วนผู้จัดการหรือหุ้นส่วนที่ลงทุนนั่นแหละ
ครับ
ผู้ถือหุ้นเนี่ย รายได้ที่เขาจะได้รับจากการลงทุนเนี่ยหลักๆ มันก็คือเงินปันผล
ใช่
เงินปันผลเนี่ยมันโดนหักภาษีณที่จ่าย 10% แล้วมันเป็น
ใช่
final tax ไป เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยตัวบริษัทจำกัดเนี่ยมันก็จะเสีย alternative ของ tax เนี่ยมันก็อยู่ประมาณสัก 28% ของ
โอเค
income ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นสมมติ100 บาท โดนCIT เราเรียก CIT เนาะ20ก็เหลือ80
20%
80สมมติถ้าเราจ่ายปันผลไป
ก็คืออีก 10% ของอีก 80 ก็คือ 8ใช่
อีก10% ของ 80ก็คือ8 ก็กลายเป็น28ตรงนี้โอเค
ถูก แต่ทีนี้พอมาในส่วนของห้างหุ้นส่วนเนี่ยห้างหุ้นส่วนเนี่ยคือก็เสียภาษีในหลักของนิติบุคคลไปแล้วเสร็จแล้วทีนี้พอแบ่งกำไรกันเนี่ยไอ้กำไรตรงเนี้ยที่ไปแบ่งเนี่ย
ครับ
หุ้นส่วนเนี่ยจะต้องเอามาคำนวณภาษีในอัตราก้าวหน้าตามอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็คือ 5-35%
โอเค มันจะไม่ใช่ตัวภาษีเงินปันผลในตัว withholding tax นั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นห้างหุ้นส่วนมันไม่สามารถปันผลได้ทางของ
เขาเรียกว่าแบ่งส่วนแบ่งกำไรของห้าง
โอเคเพราะฉะนั้นบริษัทจำกัดคือปันผลแต่ถ้าหุ้นส่วนคือส่วนแบ่งกำไร
ใช่ ถูก
ซึ่งอันนี้ไม่สามารถทำเหมือนบริษัทจำกัดที่บอกปันผลกันนะหักได้จ่าย
ถูก ถูก
10% จบๆกันไป
ถูกถูกคือสมมติว่าถ้าเกิดคุณห้างหุ้นส่วนมีรายได้มากๆเงี้ย
ใช่
เสียภาษีมาแล้ว 20% แบ่งกำไรกันแล้วดันไปตกเรท 35% กลายเป็นว่า
วันนี้ก็บวมเลย
ก็บวมเลยก็เยอะกว่า
อ๋อมันก็เป็นสาเหตุว่าทำไมหลายๆหลายๆบ้านเนาะเขาเลยบอกว่าแบบจดบจกดีกว่านะมันสามารถแบบประหยัดบริหารภาษีได้มากกว่า
ใช่ ใช่
อ่า
คือจริงๆข้อดีของบริษัทจำกัดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการบริหารภาษี
อืม
คือถ้าเกิดให้สรุปแบบเร็วๆตอนนี้มันก็จะมีในเรื่องของความรับผิดเนาะจำกัดไม่เกินค่าหุ้นที่ลงทุน
ใช่ ใช่
2ก็คือบริหารภาษี
ใช่
3ก็คือการบริหารทรัพย์สินผู้ถือหุ้น
ครับ
เวลาที่ถูก
คนลงทุนไปนั่นแหละ
ลงทุนไปมันก็เป็น loss from investment แค่เงินที่เราลงทุนเท่านั้นมันไม่ได้แบบลากไปจนถึงแบบทรัพย์สินอื่นๆของเราอะไรประมาณนี้
ครับพี่ อืมอืมแล้วถ้าเรามองในเชิงของ กลยุทธ์เวลาห้างหุ้นส่วนมันเข้าไปทำธุรกิจกับ
อืม
company A สักบางบริษัท
อืม
สู้กับบริษัทจำกัดอ่ะคือในมุมมองพวกเรานะในฐานะที่ปรึกษาพี่ปู้มองไงว่ามันดูอะไรมันดูมี
อืม
power มันดูอะไรมากกว่ากัน
คือโดยส่วนตัวผมมองว่าตัว บริษัทจำกัดเนี่ยดูมี power มากกว่า
อืม
ด้วยเหตุผลเพราะว่าการบริหารงานของบริษัทจำกัดเนี่ยหลักการมันคือมันต้องมีคณะกรรมการบริษัท มันต้อง approve โดยบอร์ดก่อนแล้วเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็ต้อง approve โดยผู้ที่ประชุมผู้ถือหุ้น
ครับ
ซึ่งมันจะแตกต่างกับทางห้างเนี่ยอาจจะมีหุ้นส่วนผู้จัดการแค่คนเดียวซึ่งเขาก็มีอำนาจการตัดสินใจคนเดียวมันอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือ
เราเรื่องของบัญชีอะพี่มันเขาทำบัญชีกันเหมือนกันไหมต้องทำบัญชีสามเล่มต้องทำอะไรพวกนี้เหมือนกัน
บัญชีสามเล่มคืองบดุลกำไรขาดทุน
กระแสเงินสดเนี่ย
กระแสเงินสดใช่ไหม
ทำเหมือนกันหรือเปล่า
ก็ทำเหมือนกันใช่
โอเคเพราะฉะนั้นคือความต่างตรงนี้มันก็เห็นชัดแล้วว่าแบบมันมีเรื่องของกฎหมายภาษี ในเรื่องโครงสร้างกรรมการในเรื่องโครงสร้างของ
การบริหาร
การบริหารแล้วก็เรื่องเขาเรียกว่า
ใช่
bargaining power บางอย่างแล้วกันที่เราสามารถไปมาดูน่าเชื่อถือมากกว่า
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ทำไมหลายธุรกิจห้างเนี่ยทำไมช่วงนี้เขาถึงต้องมาเริ่มเปลี่ยนเป็นบจก.กันมากขึ้นนะพี่สงสัย
คืออย่างลูกค้าหลายๆของหลายๆเจ้าของผมตอนนี้นะครับที่เริ่มเปลี่ยนจากหจก.มาเป็นบจก.เนี่ยก็คือเหตุผลเลยเขาไม่อยากที่จะ รับผิดในส่วนของหนี้สินของห้าง
อืม
คือบางท่านเนี่ยเขามีฐานะเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเนาะแล้วเขาก็มีทรัพย์สินอื่นๆเยอะแล้วธุรกิจตรงเนี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนสมัย5ปี10ปีที่แล้วหรือ20ปีที่แล้วมันก็มีความเสี่ยงไม่ว่าจะด้วยสภาพเศรษฐกิจการแข่งขันทางการค้าหรือ
อืม
ใดๆก็ตามที่มันอาจจะทำให้ธุรกิจเนี่ยอาจจะสะดุดหรือล้มลงได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อยากจะลดความเสี่ยงตรงนี้ลงโดยการอาจจะเป็นการแปรสภาพไปเป็น
อืม
บริษัทจำกัด
อืม
จำกัดความรับผิดของตัวเองเนี่ยไม่ให้เกินกว่าสิ่งที่ตัวเองเคยลงทุนไว้
แล้วแบบนี้เวลาคือเราชอบพูดถึงว่าแบบลูกหลานก็จะมาบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเป็นบริษัทจำกัดได้แล้ว
อืม
เขาอยากที่จะมีอำนาจการตัดสินใจมากขึ้น
อืม
คืออยากเข้าใจว่าอำนาจการตัดสินใจตรงเนี้ยปู
อืม
ห้างหุ้นส่วนทำได้ไหมที่เราสามารถให้อำนาจลูกหลานมากขึ้นหรือมันต้องเป็นที่บจกอย่างเดียวคือมันมีวิธีไหน
คืออย่างที่ผมบอกก็คือว่า ห้างหุ้นส่วนเนี่ยอำนาจการตัดสินใจเนี่ยมันอยู่ที่คนคนเดียว
ครับ ครับ
ก็คือหุ้นส่วนผู้จัดการเพราะฉะนั้นหุ้นส่วนผู้จัดการชี้ซ้ายชี้ขวาเนี่ยมันก็ต้องเป็นไปตามนั้น
อืม ครับ
แต่พอมาเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยด้วยความที่มันมีผู้ถือหุ้นแต่งตั้งกรรมการอาจจะแต่งตั้ง1คน2คน3คน
ใช่
ร่วมกันเป็นบอร์ดอันเนี้ยก็มาบริหารจัดการตัวบริษัทจำกัดบอร์ดก็ สั่งตรงเนี้ยเพื่อให้บริษัทเนี่ยเดินหน้าขับเคลื่อนตรงเนี้ยไปอะไรประมาณเนี้ย
อืมอืม มันเคยมีเคสหนึ่งที่ผมทำกับพี่อ่ะแล้วก็เขาจะพูดถึงว่าแบบเฮ้ยการมอบอำนาจ
มอบอำนาจ
มอบอำนาจกรรมการอ่ะเออพวกเนี้ยคือห้างหุ้นส่วนทำได้ไหม หรือบริษัทจำกัดมันทำได้อย่างเดียวมันเป็นยังไงพี่
คือคำว่ามอบอำนาจกรรมการนี่คือต้องถามว่ามอบอำนาจในแง่ไหน
มอบอำนาจในการบริหารพี่อยากบริหารบางส่วนบางแบบตัดสินใจบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าในส่วนของบริษัทจำกัดเนี่ยเราสามารถกำหนดเป็น
ใช่
DOA ได้
อ่า
ก็คือ
DOA คือโอเค
Director of Association
โอเค
คือเป็นเหมือนข้อตกลงของกรรมการว่าโอเคเรื่องนี้นะกรรมการเนี่ย มีอำนาจเท่านี้กรรมการคนแรกมีอำนาจเท่านี้ถ้าเป็นเรื่องนี้จะต้องใช้กรรมการ2คนมีอำนาจตัดสินใจร่วมกันอะไรประมาณนี้ก็คือกำหนด
อ๋อ โอเค
criteria ของตรงนั้นได้แต่ว่า ถ้าบริษัทเล็กๆอาจจะยังไม่จำเป็นแต่ถ้าบริษัทใหญ่หน่อยก็เห็นสมควรว่ามันควรจะต้องมีตรงนี้
ใช่ อืมอืมอืม
แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย คือ ด้วยความที่มันไม่ได้เป็นบอร์ดหรือเป็นองค์ประชุมเนาะมันก็อาจจะกำหนดแบบนี้ไม่ได้ขนาดนั้น
อืมโอเค
เพราะสุดท้ายแล้วถึงกำหนดไปอ่ะไอ้หุ้นส่วนอีกคนนึง ที่เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดอีกคนนึงเนี่ยเขาก็ต้องมาร่วมรับผิดในหนี้ทั้งหมดของห้างอยู่ดี
อ๋อยังไงผู้จัดการเอ้ยยังไงก็ตามหุ้นส่วนที่ไม่จำกัดความรับผิดก็ต้องมาก็เรียกว่ามีความรับผิดตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
ถูก
อ๋อเพราะสุดท้ายเขาก็ไม่จำกัดนะ
ถูกถูกถูก
พอไม่จำกัดมันก็จะ
มัน
ห้างผิดตรงไหนมันก็โดนตรงนั้น
ถูกถูกถูก
อ่าโอเคโอเคงั้นเข้าใจแล้วว่า
ถูกถูก
โอ้ยแต่จริงๆแบบนี้คนที่เป็นห้างหุ้นส่วนนี้ห้างหุ้นส่วน <laughs> เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ก็เหนื่อย
อืมอืม
แต่ว่า คือบางบริษัทนี้ก็เรียนตามตรงแล้วบางบริษัทเนี่ยคือเขาก็ยังไม่อยากที่จะเปลี่ยนจากห้างไปเป็นบริษัทจำกัดเนาะ
เออทำไมฮะ ทำไม
คือ เขาอาจจะไม่อยากไปยุ่งกับสรรพากรเยอะ
<laughs> โอเค
เขาอาจจะมีทรัพย์สินมี value อะไรบางอย่างอยู่ที่
อืม
อย่างเช่นที่ดินที่มันมีมูลค่าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็อาจจะไม่อยากเปิดเผยไม่อยากอะไรแบบเนี้ย
อ๋อโอเค
ไม่อยากไปยุ่งกับหน่วยงานรัฐเพื่อให้ถูกตรวจสอบอะไรประมาณนั้น
อ่า โอเคงั้นไหลมานี้พี่คือเมื่อกี้ผมถามว่าทำไมต้องเปลี่ยนเป็นจากห้างเป็นบริษัทจำกัดเนี่ย
อืม
อยากรู้ว่า ไอ้จังหวะที่เราทำงานด้วยกันหรือตอนที่พี่เจอลูกค้าเนี่ย
อืมอืม
จุดตัดไหนที่ทำให้พวกเขาควรที่จะเริ่ม เปลี่ยนเป็นบริษัทจำกัดได้แหละ
อย่างแรกเลยนะก็คือในเรื่องของการบริหาร เนาะ
ครับ
คือการบริหารเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือ อากง บริหารคนเดียวคุณพ่อบริหารคนเดียวแต่พอมารุ่นลูกแล้วกะมีพี่น้อง3คนช่วยกัน
อืม อืม
บริหารเราจะให้คนใดคนหนึ่งเป็นเหมือนหุ้นส่วนผู้จัดการเป็นเหมือน leader คนเดียวเนี่ยมันอาจจะดูไม่เหมาะสมเพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะมีคนนึง ไม่เห็นด้วยหรืออะไรเงี้ยมันค้านกันไม่ได้
มันไม่แฟร์ไหม
มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์ใช้คำนี้ก็ได้มันไม่แฟร์แต่ว่าถ้าเกิดมาเป็นในรูปของบริษัทจำกัดเนี่ย
อ่า ครับ
มันมีการแต่งตั้งโดยที่ประชุมผู้ถือหุ้น
อ่า
ไอ้ลูกๆ3คนเนี้ยมันก็เป็นผู้ถือหุ้นถ้าไม่พอใจตรงไหนก็โหวตไม่อนุมัติไม่แต่งตั้งอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้มันก็ มีสิทธิ์ทางกฎหมายมากกว่า
โอเค อันนี้คือหนึ่งอันนี้คือจุดตัดหนึ่ง
จุดตัดหนึ่ง
ในเรื่องของอุจจาระมันก็วิ่งเข้าไปหาคำว่า succession planning เนาะ
ถูกใช่คำนี้ดีก็คือ
เออว่า
ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ย
อืม
ไอคนที่จะเป็น successor เนี่ยมันอาจจะมีได้แค่คนเดียว
เป็น number one เท่านั้น
เป็น number one เท่านั้นอาจจะผูกขาดอะไรเงี้ย
อืม ซึ่งส่วนใหญ่ก็พี่โต
แล้วถูก
ส่วนใหญ่พี่
ตรวจสอบลำบาก
ครับ
ต้องใช้คำว่าถูกตรวจสอบลำบากแต่ถ้าเกิดมาเป็น บริษัทจำกัดเนี่ย
อืม
การถูกตรวจสอบเนี่ยมันเกิดขึ้นค่อนข้างง่ายหนึ่งคือตรวจสอบในระดับบอร์ดด้วยกัน
ครับ
สองคือตรวจสอบโดยผู้ถือหุ้น แล้วมันก็มีกฎหมายมารองรับอีกว่าถ้าเกิดกรรมการจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำให้บริษัทได้รับความเสียหาย
อืม
ผู้ถือหุ้นก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องอะไรประมาณเนี้ย
เพราะฉะนั้นในเชิงจุดตัดหนึ่งก็คือเชิง succession planning
ใช่
นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมหลายบ้านเนี่ยเวลาลูกหลานเริ่มเยอะขึ้น
อืม
คำว่าห้าง มันดูเล็กไปแหละ
ถูก
บ้านมันเล็กไปเมื่อก่อนห้างมันเหมือนเป็นบ้านเล็กๆหลังนึง
อืมอืม
ซึ่งพอทำมาเสร็จปุ๊บ ลูกหลานเยอะขึ้น
อืม
มันแปลว่าต่างคนก็อาจจะเริ่มมีอยากมี power บางอย่าง ในการบริหารอย่างที่พี่บอกใช่ไหม นั่นไปเลยเป็นสาเหตุว่าแบบทำไมต้องมีโครงสร้างกรรมการวิ่งเข้ามาแล้วก็เมื่อกี้ที่คุยกันในเรื่องของว่างั้นเรามอบอำนาจกรรมการแต่ละคนไหมว่าแบบเฮ้ย
อืม
you delegate อันนี้ไปเลย you ทำเรื่องนู้น you ทำเรื่องนี้ you ทำเรื่องนี้อันนี้คือหนึ่งจุดตัด
อืม
succession planning มันมี อันอื่นไหมพี่ turning point อื่น
จุดตัดที่2ก็คือ ในเรื่องของการส่งต่อธุรกิจคือการส่งต่อธุรกิจเนี่ยในแง่ของการส่งต่อให้เป็นหุ้นเนี่ยมันก็จะง่ายกว่า
อืม อ๋อ
การส่งต่อโดยเป็นหจก
ครับ
หจกเนี่ยมัน ต้องไปจดทะเบียนต้องไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงอำนาจของห้างหุ้นส่วนของหุ้นส่วนผู้จัดการ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยก็ทำตราสารการโอนหุ้นอัปเดตบจ5สมุดบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น
ครับ
แล้วก็ใบหุ้น
ครับ
อะไรแบบนี้ก็สมบูรณ์ตามกฎหมายละเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหลานบางคนเนี่ยเขาอาจจะอยากมีส่วนในบริษัทเนี่ย
อืม
แค่ 5% โดยที่ไม่ต้องมามีอำนาจในการบริหารแต่ว่ายังได้เงินจากกงสีอยู่อะไรประมาณนี้นี่คือจุดตัดที่ 2ส่วนจุดตัดที่3เนี่ยก็คือ
ครับ ครับครับ
ที่เจอบ่อยๆเลยก็คือเรื่องของความรับผิดเนาะอย่างที่กล่าวไปตอนต้นก็คือว่าถ้าเป็น
อืม
ห้างหุ้นส่วนเนี่ยหุ้นส่วนผู้จัดการรับผิดอย่างไม่จำกัดจำนวนแต่ถ้ามันเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นแล้วเนี่ยผู้ถือหุ้นรับผิดเฉพาะเท่ากับเงินที่ตัวเองลงทุน
โอเคมันคือเรื่องของกระจายความเสี่ยงนั่นแหละ
กระจายความเสี่ยงใช่
แล้วเมื่อกี้พอย้อนกลับไปที่จุดตัดที่สองนะเรื่องของว่าแบบที่พี่บอกว่าห้างหุ้นส่วนเนี่ยแน่นอนว่าถ้าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วนผู้จัดการมันมี
อืม
process เยอะอันนี้ต้องไปดีลกับภาครัฐอะไรต่างๆมันเรียกได้ไหมว่าแบบคำว่าห้างหุ้นส่วนเนี่ยห้างหุ้นส่วนผู้จัดการมันเป็นเหมือนแบบผู้ถือหุ้นบวกกับกรรมการไปในตัว
อืม ใช่
แต่การที่เราทำเป็นบริษัทจำกัดอ่ะมันคือการแยกเอาระหว่างผู้ถือหุ้นกับกรรมการแยกออกจากกัน
บริษัทจำกัดเนี่ย กรรมการเป็นหนึ่งบุคคลตามกฎหมาย
ครับ
บริษัทจำกัดก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลตามกฎหมาย
อืม
มันก็คือ2บุคคลส่วนห้างเนี่ยคือมันก็คือ2บุคคลเหมือนกันแหละแต่ความรับผิดเนี่ยมันดันไปด้วยกันเสมอ
อืมมันมัดกันไปหมด
มันมัดกันไปใช่
เพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าถ้าเราต้องการจัดโครงสร้างให้มันดีให้มันแบบมีหลาย
อืม
layer เริ่มมีสมาชิกครอบครัวมากขึ้น
อืม
การที่ทำบริษัทจำกัดไอ้คำว่า layer ผู้ถือหุ้น layer เจ้าของ layer ของคนกำกับดูแลคือกรรมการกับ layer ผู้บริหารมันสามารถมีสล็อตทางเลือกได้มากกว่า
ถูก
โอเคซึ่งถ้าเทียบกับห้างเนี่ยมันก็จะมีแค่หุ้นส่วนผู้จัดการ
กับหุ้นส่วน
กับหุ้นส่วนธรรมดา
ใช่
โอเคมันก็เคยว่าลูกเล่นมันจะน้อยกว่า
ใช่
เห็นแล้วว่าแบบโอเคข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเราเปรียบเทียบกันเรียบร้อยในเชิงของ กฎหมาย บัญชีภาษีโครงสร้างเรื่องของกลยุทธ์วิธีการที่จะไป4ประเด็นหลักๆทีนี้ถ้าเริ่มมีคนอยากบอกว่าอยากเปลี่ยนจากห้าง
ไปเป็นบริษัท
เป็นจำกัด step 1และ process flow มันจะเป็นยังไงบ้างครับพี่
คือหลักๆ step ของการเปลี่ยนแปลงจากห้างหุ้นส่วนจำกัดไปเป็น บริษัทจำกัดเนี่ยมันก็มี step หลักๆอยู่ประมาณสัก5ข้อเนาะอันแรกเลยเนี่ยก็คือในฝั่งของห้างก่อนฝั่งของห้างเนี่ยจะต้องจัดประชุมผู้ถือหุ้นจัดประชุมหุ้นส่วนขอโทษครับจัดประชุมหุ้นส่วนก่อนเนาะว่าหุ้นส่วนทุกรายเนี่ยมีมติอนุมัติไหม
หุ้นส่วน โอเค
นะครับ2ก็คือจะทำงบการเงิน ของห้างให้สิ้นสุดณวันที่จะให้มีผลเลิกห้าง
ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดีลกับสำนักงานบัญชีอะไรส่วนตัวมันไป
ใช่อันนี้ก็ว่ากันไปให้ทางสำนักงานบัญชีเขา
handle เอา
handle เอา
โอเค
3ก็คือแจ้งเจ้าหนี้ แจ้งเจ้าหนี้เนี่ยก็คือจะต้องมีหนังสือแจ้งไปยังเจ้าหนี้ทุกรายของห้าง
อ๋อต้องแจ้งก่อน
ต้องแจ้งก่อน
ปิดห้างเฉยๆไม่ได้
อย่างน้อย 30วัน
อ๋อโอเค
แล้วก็รวมถึงการประกาศหนังสือพิมพ์โฆษณาในหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอีกหนึ่งครั้ง
อืม ล่วงหน้าอะไรไหมพี่อันนี้คือประกาศไปเลย
ประกาศไปเลยนะวันที่เราจะให้มีผลเป็นการเลิก
ก็คือ
ซึ่งมันก็จะ
ประชุมหุ้นส่วนเสร็จเราก็ติดต่อทาง
สำนักงานบัญช
สำนักงานีบัญชีแล้วก็สำนักพิมพ์
ใช่
โอเคโอเค
ใช่ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปดำเนินการในเรื่องของการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัท
ครับ
จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเนี่ยมันก็คล้ายๆกับการจัดตั้งบริษัทใหม่
โอเค
ก็คือมีผู้ร่วมก่อการเข้ามาลงชื่ออะไรเงี้ยมีผู้ถือหุ้นเข้ามาซื้อหุ้นอะไรยังไงก็ว่ากันไปจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเสร็จแล้ว step ถัดไปก็คือการ โอนทรัพย์สินและพนักงานของห้างเดิม
อ๋อโอนเข้ามาเลยใช่ไหม
โอนเข้ามาเลยก็ไปดำเนินการเรื่องการจดทะเบียนโอนเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ก็เรื่องการโอนทรัพย์สินเนี่ยไม่น่าจะมีประเด็นอะไรมากแต่ว่าเรื่องการโอนพนักงานเนี่ยอันนี้
ครับ
ควรจะต้องขอ consent เขา
consent พนักงาน
consent พนักงานเพราะว่ามันอาจจะถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนายจ้างหรือว่าถือเป็นการเลิกจ้างได้
โอเค โอเค
เดี๋ยวจะไปโดนเรื่องของค่าชดเชยอีกอันนี้ก็ไม่คุ้มที่จะเสี่ยง
คือควรคุยกับภายในก่อน
ใช่ควรคุยภายในก่อน
ว่าเราจะเปลี่ยนห้างนะเป็นจำกัดนะอ๋อโอเค
ใช่ใช่ใช่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราดำเนินการอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปแจ้งกับทางกรมสรรพากรหรือทางหน่วยงานรัฐต่างๆที่เกี่ยวข้อง
อืมโอเค
ถ้าเรามีสัมปทานบัตรเราก็ควรจะต้องไปแจ้งเขาด้วยว่าโอเคนะวันนี้ผู้ถือประทานบัตรจากเดิมห้างได้เปลี่ยนมาเป็นบริษัทจำกัดนี้แล้ว
จำกัดแล้ว Stakeholder ที่ต้องคุยอะเมื่อกี้ผมได้ยินมาประมาณ 4-5 เจ้าเนาะเจ้าแรกก็คือ 1 คือคนที่เป็นหุ้นส่วนด้วยกัน
ถูก
2 คุยเสร็จมีมติอะไรก็ตามเสร็จปุ๊บไปแจ้งทางสำนักงานบัญชีด้วยว่าฉันกำลังจะเปลี่ยนนะคุณไปช่วย
ถูก ช่วยทำงบ
เสร็จบัญชีปิดงบอะไรทุกอย่างเรียบร้อย 3 คือในเรื่องของ สำนักพิมพ์พวกเขาเรียกอะไรหนังสือพิมพ์ต่างๆ3เสร็จปุ๊บ
หนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ใช่
4ก็คือในเรื่องของภาครัฐ
ภาครัฐ
ภาครัฐที่เราจะต้องแบบเขาเรียกว่ากรมพัฒน์เนาะกรมพัฒน์ในการจดทะเบียนเลิกกิจการอะไรต่างๆ5เจ้าหนี้
ใช่ ใช่ เจ้าหนี้
เจ้าหนี้เราก็ต้องไปบอกก่อนว่า
ใช่
คุณมาชำระหนี้อะไรกับฉันซะอะไรอย่างนี้
คืออาจจะไม่ได้บอกว่ามาชำระหนี้อะไรกันแต่ว่าอาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า ถ้าเราแปรสภาพแล้วเนี่ยคุณจะคัดค้านไหมแต่ในหนังสือแจ้งเจ้าหนี้เนี่ยมันก็จะมีมักจะมีคำรับรองเสมอแหละว่า
โอเค อืม
บรรดาสิทธิและหน้าที่ที่มีอยู่เดิมของลูกหนี้เนี่ยโอนไปยังบริษัทจำกัดที่ตั้งขึ้นใหม่ถูก
ที่ใหม่ โอเค โอเคเมื่อกี้ที่5เสร็จปุ๊บเรื่องของเจ้าหนี้
อันสุดท้ายสำคัญเหมือนกันก็คือแรงงาน
แรงงาน
ใช่
แรงงานนี่ไม่ใช่อยู่ที่เปลี่ยนด้วยไม่บอก
อยู่ดีเปลี่ยนไม่บอกเขาก็
โดนโบยเนาะ
ถ้าเจอลูกจ้างหัวหมอก็อาจจะไปร้อง กรมแรงงานได้
กรมแรงงานได้
ใช่ใช่
โอเค ถามหน่อยพี่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดกับบริษัทจำกัดเลข13หลักเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเปลี่ยน
มันจะเปลี่ยนกันเลยใช่ไหมจะไม่เหมือนกับการแปรสภาพมหาชนนี้มันต่างกันไหมพี่ตรงนี้
ใช่ หลักการคล้ายๆกัน
โอเค
ก็คือเปลี่ยนจากประเภทของนิติบุคคลไปเป็นอีกประเภทหนึ่งคล้ายๆกันแต่รายละเอียดเนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิง
อืม โอเค คล้ายๆกัน ต่างกันนะโอเคเพราะฉะนั้นเวลาที่ลูกค้าเขาบอกว่าก็เหมือนแปรสภาพเป็นบริษัทมหาชนอันนี้จะไม่เหมือนกันแหละ
ใช่ อืม
ในเชิงไส้ใน
อืมใช่
แต่ในเชิงหลักการอันนี้มัน concept คล้ายๆกันว่าเราก็ต้องการเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปอีกสถานะหนึ่ง
ใช่ใช่
การเปลี่ยนเนี่ยพี่ว่าจุดที่มัน sensitive ที่สุดแล้วกันผมถามอย่างนี้ มันในมุมมองพี่เนาะมันอยู่จุดไหนการเปลี่ยน
จุดไหน การ รวบรวม asset ทั้งหมด ของบริษัทเพื่อที่จะโอนไปบริษัทใหม่ จริงๆมันก็คือ copy paste แหละ copy จากของเก่าไปเป็นของใหม่แต่ว่าเราจะรวบรวมยังไงให้มันอยู่ในชีตเดียวกันแล้วก็ไปอยู่ที่ใหม่
อืมอืม
แล้วก็สองก็คือในเรื่องของแรงงานคือแรงงานเนี่ยคือต้องบอกว่า บางคนเนี่ยเขาเข้าใจก็ไม่มีปัญหาบางคนเนี่ยไม่เข้าใจคิดว่าเป็นการเลิกจ้างก็
อืม อืม
อาจจะงอแง
อืม
คือโดย concept เนี่ยการเปลี่ยนแปลงจากห้างหุ้นส่วนไปเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยอันเนี้ยมันในระดับหุ้นส่วนด้วยกันเนี่ย คิดว่ามันคุยกันรู้เรื่องอยู่แล้วแหละ
อืม
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะแต่ว่า process ระหว่างทางมากกว่าที่มันจะเป็นtrigger point ที่มันจะทำให้ เปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ได้
อืมเพราะฉะนั้น trigger point อยู่ที่แต่ละ stakeholder
อืมใช่
แต่ละ stakeholder ที่เราได้ไล่กันนะ 5-6 เจ้าตรงนั้นจริงๆซึ่งที่พี่เคยเห็นบอกแล้วมันเป็น
ใช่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 
sensitive ก็คือในเรื่องของลูกจ้าง
ใช่
ว่าบางคนมันเขาก็ไม่เข้าใจเนาะ
ใช่
งั้นผมเห็นภาพแล้วงั้นเราเริ่มไล่มาตั้งแต่ว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดคืออะไรข้อดีข้อเสียมันคืออะไรบ้างทำไมต้องเปลี่ยน process step 1 2 3ผมว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้มาระดับหนึ่งแหละทีนี้เกิดว่าอยู่ดีๆเขาอยากติดต่อทางพี่ปูแล้วกัน ติดต่อพี่ได้ทางไหนบ้างครับ
ปัจจุบันนี้ก็ติดต่อทางอีเมลก็ได้ครับ
อืม
thaninrath@sincere.legal
โอเค
thaninrath@sincere จุดแล้วก็ legal หรือจะติดต่อผ่านทางคุณเต็มมาก็ได้ครับ
ผมกับพี่ก็ ทำงานเป็นกี่เจ้าแล้ววะ
เออ
โอเคเพราะฉะนั้นก็เอาง่ายๆก็คือจากที่พี่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าแบบอุ้ยพี่ทำตั้งแต่ ฝั่งทนายความกฎหมายโครงสร้างภาษีอะไรต่างๆคือเรื่องพวกนี้ติดต่อได้หมด
ใช่ ใช่ครับใช่
จริงๆไอ้ที่เราคุยกันเรื่องแบบห้างเรื่องบริษัทจำกัดเป็นแค่
part หนึ่ง
ก้อน part เล็กมากนะที่พวกเราทำงานร่วมกันมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
งั้นผมว่าทุกคนติดต่อพี่ได้หรือติดต่อผ่านทางผมก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าน่าจะต้องขอบคุณมากเนาะ
ใช่ ได้ครับ
แล้วก็เรื่องอื่นๆที่เราต้องคุยกันมันเยอะมากเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรพวกนี้แต่เดี๋ยวเอาไว้ใน EP ถัดไป
ได้
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่
ได้เลย ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องคุยกับกงสีฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆในอนาคตรวมถึงฝากติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางอื่นอาทิ Facebook Instagram หรืออื่นๆอีกมากมายตามที่ได้ระบุไว้และที่สำคัญที่สุดฝากกดแชร์เรื่องราวการพัฒนาธุรกิจครอบครัวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือคนในครอบครัวของเรากันได้เลยครับ